ท่านรัฐมนตรีคะเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสาม ปีของกระทรวงวัฒนธรรม ท่าน มองว่าในวันครบรอบ ยี่สิบสาม ปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมเดินมาทิศทางนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็การดำเนินงานของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะตลอด ยี่สิบสาม ปีดิฉันก็มีความเชื่อว่ากระทรวงวัฒนธรรมก็มีความพยายามที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ในเรื่องของศาสนาคือเราไม่ใช่แค่รักษาแล้วก็สืบสานแต่ว่าต่อยอดไปให้เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้กระทรวงวัฒนเองกระทรวงวัฒนธรรมเองก็มีความพยายามที่จะ ร่วมไม้ร่วมมือกับภาคประชาชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆค่ะในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมค่ะ
ในก้าวของปีต่อๆไปท่านอยากดูกระทรวงวัฒนธรรมเป็นแบบไหนคะ
ค่ะในก้าวต่อๆไปนะคะถ้าเกิดว่าจะมองไปถึงอนาคตก็คือคงจะเป็นเรื่องของการนำนวัตกรรมเข้ามามีบทบาทเสริมในการเข้าถึงวัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทยเราค่ะ
ในวันนี้ที่มีการมอบรางวัลวัฒนคุณาธรค่ะอยากให้รัฐมนตรีพูดถึงรางวัลนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะรางวัลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการคัดเลือกบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์เกี่ยวกับวัฒนธรรมศาสนาศิลปะในการเผยแพร่สืบสานอนุรักษ์แล้วก็ต่อยอดนะคะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือนำเรื่องของวัฒนธรรมไปเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะในการคัดเลือกก็จะมีผู้ที่ได้รับรางวัลปีนี้ก็ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบรูปหนึ่ง ต้องรวม
รูปคนองค์กร
รูปคนองค์กรค่ะ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ